สาวเครียดสามีถูกจับ ซดยาฆ่าแมลงหวังฆ่าตัวตาย แต่กลับใจกินไข่ดิบล้างท้องรอดหวุดหวิด กางเต็นท์งานกาชาดปีใหม่เป็นเหตุ วัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ชนได้รับบาดเจ็บ เหตุไม่มีไฟเตือน และสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์โพสิทธิ์นาโนไทย กับการพัฒนาฟุตบอลในท้องถิ่นตอนที่ 2 ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
สาวใหญ่เครียดสามีถูกจับ ซดยาฆ่าแมลงหวังฆ่าตัวตาย แต่กลับใจกินไข่ล้างท้อง ก่อนญาติแจ้งกู้ภัยตราดช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดล้างท้องปลอดภัย เมื่อเวลา 1:30 น.วันที่ 25 ธันวาคม 2555 เจ้าหน้าที่วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งจากญาติของนางสาววรรณาบุญเลี้ยง ว่านางสาววรรณาอายุ 33 ปี กินยาพยายามฆ่าตัวตายภายในบ้านเลขที่ 50/3 หมู่ 4 ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด จึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราด ให้เดินทางไปรับนางสาววรรณาส่งโรงพยาบาล เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางไปถึง พบนางสาววรรณากำลังนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด เพื่อให้แพทย์ล้างท้องช่วยชีวิตโดยเร่งด่วน จากการสอบถามนายเกตบุญเลี้ยงน้องชายของนางสาววรรณาทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุสามีของนางสาววรรณาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม ประกอบกับเกิดอาการเครียดจึงตัดสินใจกินยาฆ่าแมลงจนเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนและแสบท้อง จากนั้นนางสาววรรณาได้กินไข่ดิบจำนวน4 ลูกเพื่อใช้ล้างท้องเบื้องต้นก่อน ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเดินทางมาถึงพอดี จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลตราดเพื่อล้างท้อง ล่าสุดนางสาววรรณาอาการปลอดภัยแล้ว วัยรุ่นขี่จักรยานชนเต็นท์ที่ผู้รับเหมาจัดงานปีใหม่กาชาดประจำปีจนได้รับบาดเจ็บ ชาวบ้านโวยกางแล้วไม่มีสัญญาณไฟสถานที่มืดและกีดขวางถนนทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ชนเต็นท์ที่กางไว้สำหรับการจัดงานที่ตั้งอยู่บริเวณรอบสวนรุกขชาติหน้าทางเข้าสถานีขนส่งจังหวัดตราดจึงเดินทางไปพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่พบเต็นท์ที่กางอยู่ด้านริมสุดล้มลงมาส่วนผู้บาดเจ็บเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ 16-18 ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพตราด และหลังเกิดเหตุนายสุนทรสิงห์อาภรณ์ฝ่ายรับผิดชอบการจัดงานได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุและได้แจ้งให้คนงานนำไฟมาติดตั้งบริเวณที่ตั้งเต็นท์ทันที อย่างไรก็ตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นเป็นจำนวน2ครั้งแล้วโดยในช่วงกลางวันได้มีเหตุรถชนกันบริเวณเต็นท์ที่เกิดเหตุที่เดียวกันนี้และในช่วงกลางคืนอีก1ครั้งซึ่งชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนต่างบอกว่าเต็นท์ที่นำมาวางเรียงกันรอบๆสวนรุกขชาตินั้นไม่มีสัญญาณไฟติดตั้งให้เห็นประกอบกับบริเวณที่ตั้งไม่มีแสงไฟเลยจึงอยากให้ผู้รับผิดชอบในการจัดงานคำนึงถึงความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนของประชาชนด้วย
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
สัมภาษณ์พิเศษอาจารย์โสภิตนาโนไทยกับการพัฒนาฟุตบอลในท้องถิ่นตอนที่ 2 ตราดทีวีได้เสนอคำสัมภาษณ์อาจารย์โสภิตนาโนไทยรองประธานจัดการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น 2 มาเป็นตอนแรกและในวันนี้จะนำเสนอในตอนที่ 2 ในมิติของการเป็นท้องถิ่นนิยมและปัญหาคุณภาพของผู้ตัดสินจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร
จะมองปัญหาตรงนี้นะครับ การที่เรา ชาตินิยมหรือท้องถิ่นนิยมเนี่ย ผมพอใจ ที่เขารักท้องถิ่นนิยมไอ้ตรงนี้แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาไม่รักท้องถิ่นนิยมไม่รักชาตินิยมนะครับมันถือความล้มเหลวของการระบบการปกครองบ้านเราเอาละนะครับเมื่อมีความรักท้องถิ่นเกิดขึ้นนะครับปัญหาอาจจะรักในท้องถิ่นมากจนเกินไปแล้วก็ให้องค์ความรู้เขานะครับเราจะเชิญผู้แทนผู้บริหารของทีมแฟนบอลแฟนคลับเข้ามาบริหารมา อบรมสัมมนาว่าฟุตบอลคือกีฬาชนิดหนึ่งที่สร้างความสุขให้ประชาชนสิ่งสำคัญก็คือสปิริตดังนั้นแล้วนะครับกีฬาเนี่ย จะต้องนำด้วยสปิริตชัยชนะมาทีหลังเราจะมีการอบรมให้ความรู้ให้อะไรต่างๆในเรื่องของ สปิริตเกิดขึ้น นะครับผมถือว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งของท้องถิ่นนะครับคือตอนนี้นะครับพรบ นะครับเมื่อใดมีพรบ กฎหมายฟุตบอลอาชีพเกิดขึ้นแน่นอนที่สุดครับพรบนั้นจะ มีมาตรการในการที่บังคับแฟนบอลแฟนคลับที่ทำนอกลู่นอกทางผู้ตัดสินอะไรต่างๆที่มีพฤติกรรมไม่ดี แม้แต่ผู้บริหารทีมนะครับที่ รับหลายตำแหน่งนะครับผู้ตัดสินเป็นข้าราชการอยู่อะไรต่างๆเนี่ยจะพรบนี้จะมาเป็นตัวกำหนด ให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกรอบ ของกฎหมายดังที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วที่ผ่านพ้นจากตรงจุดนี้แล้วเอาละครับเราเดินทางมา4 ปี ประเทศที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาใช้เวลา100 ปีนะครับผมว่านี่คือสมบัติมรดกของคนในชาติที่จะต้องสืบสานต่อไปนะครับเรามาถูกทางแล้วครับครับครับขอบคุณครับ
สุรพงษ์ กุณรา โค้ชทีมตราด FC เผยยังไม่รู้อนาคตตัวเองหลังจบเกมชิงแชมป์ดิวิชั่น 2 ขณะผู้จัดการทีมเผยโค้ชอ๋อยยังทำทีมอยู่ แต่จะหาสตาฟมาช่วย นายสุรพงษ์ กุณรา โค้ชทีมตราด FC เปิดเผยถึงความสำเร็จของทีมตราด FC หลังจบเกมชิงแชมป์ดิวิชั่น 2 ว่า ความสำเร็จเพราะสามารถนำทีมตราด FC ก้าวสู่ดิวิชั่น 1 สาย B ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก แม้จะพ่ายแพ้ได้รองแชมป์ดิวิชั่น 2 ก็ตาม
ประสบความสำเร็จเนี่ยในระดับหนึ่ง นะแต่ก็ ผลงานที่ออกมาเนี่ยจริงๆความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่สตาฟโค้ชอย่างเดียวหรือนักเตะอย่างเดียวเนี่ย จริงๆแล้วศูนย์รวมจริงๆแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังความสำเร็จจริงๆต้องยกให้ท่านนายกวิเชียร ทรัพย์เจริญ
นายสุรพงษ์ กุณรากล่าวอีกว่า ส่วนการทำทีมตราด FC ในระดับดิวิชั่น 1 นั้น ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับสโมสร ซึ่งทุกอย่างอยู่ที่คณะกรรมการและการตัดสินใจของสโมสร
ตอนนี้จริงๆเนี่ย ไม่ว่าสโมสรหรือบริหารยังไม่ได้คุยด้วยครับยังไม่ได้คุยด้วยเพราะนั้นก็ แล้วแต่สโมสรครับ
ขณะที่พิเชษฐ์ ทันทกาศ ผู้จัดการสโมสรเผยกับสื่อมวลชนส่วนกลางว่า ข่าวที่ออกมาว่าโค้ชสุรพงษ์ กูนลาจะไม่ได้คุมทีมในดิวิชั่น 1นั้น เป็นความเข้าใจผิดของสื่อมวลชนในส่วนกลาง ซึ่งทางสโมสรยืนยันว่าโค้ชสุรพงษ์จะยังคงทำทีมตราด FC ต่อไป แต่จะเพิ่มสตาฟโค้ชขึ้นมาช่วยโค้ชสุรพงษ์เท่านั้น
สนับสนุนข่าวกีฬาโดย เต็นท์รถยูเทิร์นบริหารงานโดย กิตติทัศน์ชัยอัด นายเจรวัฒน์แสงจันทร์ ผู้ประสานงานองค์กรเครือข่ายงดเหล้า
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
กรมกิจการพลเรือนทหารจัดโครงการเยาวชนไทยรู้รักสามัคคีที่จังหวัดตราด กรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย จัดโครงการเยาวชนไทยรู้รักสามัคคีที่จังหวัดตราดในวันนี้ โดยพลโทหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ได้เปิดโครงการเยาวชนไทยรู้รักสามัคคี เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทย มอบหมายให้กรมกิจการพลเรือน ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 ร่วมกันจัดขึ้น มีเยาวชนในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาในจังหวัดตราด 10 แห่ง รวม 300 คน เข้าร่วมโครงการที่ศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยเขาล้าน อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด พลโทหฤทธิ์กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้กองบัญชาการกองทัพไทย ได้มอบหมายให้กรมกิจการพลเรือนดำเนินการจัดขึ้น เพื่อมุ่งปลูกจิตสำนึก ความรักความสามัคคี ความปรองดองสมานฉันท์ให้กับเยาวชน โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความปรองดอง หน้าที่พลเมืองที่ดี การเป็นผู้นำ การปลูกฝังอุดมการณ์รักชาติ รวมทั้งการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพให้กับเยาวชนเหล่านี้ ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของชาติในอนาคต ให้มีจิตสำนึก รักสามัคคี และเป็นพลังที่มีคุณภาพ ในการสร้างประเทศไทยให้มีความเข้มแข็งต่อไป กรมกิจการพลเรือนทหารมอบผ้าห่มกันหนาวให้ผู้สูงอายุในจังหวัดตราด 500 ผืน เผย เตรียมผ้าห่ม 8,000 ผืนมอบให้ประชาชนที่ขาดแคลน พลโทหฤทธิ์ พุ่มหิรัญ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุและประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดตราดจำนวน 500 ผืน ซึ่งกรมกิจการพลเรือนทหารได้จัดสรรงบประมาณจัดหาเพื่อมอบให้กับประชาชนในช่วงฤดูหนาวในช่วงนี้ เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารกล่าวว่า กรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย มีนโยบายในการช่วยแก้ไขปัญหาประชาชนที่ขาดแคลนผ้าห่มกันหนาว ตามนโยบายกองทัพเพื่อประชาชน โดยเน้นดำเนินการในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศ ที่สภาพอากาศหนาวกว่าภาคอื่นๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการส่งมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนไปแล้วกว่า 2,000 ผืน ในเขตพื้นที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก อย่างไรก็ตามในฤดูหนาวในปีนี้ ทางกรมกิจการพลเรือนทหาร ได้เตรียมผ้าห่มกันหนาวไว้แจกจ่ายประชาชนจำนวน 8,000 ผืน คาดว่าจะเพียงพอกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยหนาว โดยเฉพาะตามพื้นที่สูงหรือตามยอดดอยต่างๆ
ตอนนี้เนี่ยเราก็น้ำหนักอยู่ที่ทางภาคเหนือ นะครับตอนนี้เราได้แจกจ่ายไปแล้วประมาณ 2,000 ผืนนะครับก็เช่นที่แม่ฮ่องสอนที่ตาก ที่เชียงใหม่นะครับก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปมอบให้กับประชาชนที่เชียงดาวนะครับอยู่ชายแดนเลยนะครับแล้วบนนั้นอากาศสูงมากกลางคืนนี่ถึง-2 องศานะครับแล้วก็ช่วงนี้ครับก็จะทยอยแจกนะครับไปตามพื้นที่ต่างๆ นะครับขณะนี้ก็มีหน่วยต่างๆร้องขอมานะครับผมก็สนับสนุนไปนะครับเท่าที่จะทำได้ก็เตรียมไว้ประมาณ 8,000 ผืนในปีนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเพียงพอครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน พร้อมมอบรางวัลให้กับนักกีฬา ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายอาภากรเจริญผล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ เป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 7 คน ต่อต้านยาเสพติดบ้านคลองจากร่มเย็นคัพครั้งที่ 11โดยมีนายบุญส่งสังทอง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ พร้อมสมาชิก นายอาทิตย์โพธิวัน ประธานชมรมกีฬาบ้านคลองใหญ่และนักกีฬาร่วม สำหรับการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชน รักการเล่นกีฬา และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนและเยาวชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยใช้กีฬาเป็นสื่อ นอกจากนี้การแข่งขันนั้นยังแบ่งออกเป็น 5 รุ่น ได้แก่ รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี รุ่นประชาชนทั่วไป รุ่นพิเศษชายอายุ 35 ปี รุ่นแม่บ้านหญิง และรุ่นอาวุโสชายอายุ 40 ปีขึ้นไป หลังมอบรางวัลให้กับทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศในประเภทต่างๆแล้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ได้ให้โอวาทกับนักกีฬาและกล่าวปิดการแข่งขัน ที่โรงพยาบาลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด แพทย์หญิงโมนายาพฤทธิภาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการอำเภอเข้มแข็งขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคลองใหญ่ กู้ภัยคลองใหญ่ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่ และชมรมคลองใหญ่คลาสสิกร่วม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองใหญ่กล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้ประชาชนในเขตอำเภอคลองใหญ่ มีพฤติกรรมการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกต้อง มีวินัยปลอดภัยทุกคน เพื่อเป็นการลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิต รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความตระหนักในการขับขี่และเคารพกฎหมาย จากนั้นได้มีการปล่อยขบวนรถจำนวน 100 คันจากหน่วยงานที่เข้าร่วม โดยออกจากโรงพยาบาลคลองใหญ่ออกสู่ถนนสาย 3 ผ่านเข้าอำเภอคลองใหญ่ และสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ เข้าสู่ตลาดเทศบาล วนไปยังจุดเริ่มต้น
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จริงๆปีที่แล้วเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ข้ามปีปกติก็จะได้ฟังจากคนอื่นว่าเนี่ยไปสวดมนต์ข้ามปีที่วัดนู้นวัดนี้กันมาเราก็เอ๊ะเราจะมีความอดทนทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันคงได้รับสิ่งดีๆแหละแต่ว่าตัวเราเองต่างหากที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะปีที่แล้วก็เลย มีครอบครัวเพื่อนๆเนี่ยก็ชวนกันไป ไปสวดมนต์ข้ามปีกันก็เป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเช่นกันค่ะเราก็ได้อยู่กับครอบครัวเหมือนกันเพียงแต่ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปมีคนเยอะแยะได้มาสวดมนต์มีหนังสือเป็นเหมือนแบบคัมภีร์เล่มใหญ่มากอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ได้รับพรจากเจ้าอาวาสอะไรเงี้ยนะคะแพนว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆอะค่ะ ค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะบอกบุญกับกิจกรรมดีๆนะคะก็คือการสวดมนต์ข้ามปีนะคะยังไงก็เชิญชวนทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็เยาวชนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยแพนว่าอาจจะกำลังคิดโปรแกรมกันอยู่ว่าเอ๊ะจะไปที่ไหนดีนะคะเหนือใต้ออกตกทั่วประเทศไทยนะคะไปได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสนามหลวงหรือว่าวัดใกล้บ้านคุณรับรองว่าได้รับสิริมงคลกันทั่วหน้าไม่ว่าปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่จะดีหรือไม่ดีแต่แพนเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเราน่าจะได้มี สมาธิมีสตินะคะแล้วก็สามารถคิดแก้ปัญหาในทุกๆสิ่งให้ผ่านไปได้ด้วยดีได้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าค่ะ
วันที่ 31 ธันวาคม 2555 วัดบุพาราม จัดสวดมนต์ข้ามปี ฉลองพุทธชยันตี ตั้งแต่เวลา 22:30 น.เป็นต้นไป วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองตราด เริ่มตั้งแต่เวลา 19 น.ถึง 21 น.วัดคลองพร้าว ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด มี 3 รอบได้แก่ รอบที่ 1 เวลา 19 น.รอบที่ 2 เวลา 21 น.และรอบที่ 3 เวลา 23:30 น.
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night